ครับสำหรับตัว MacBook นะครับ ตัวนี้ macOS 26 นะครับ ในส่วนของตัว แถบเมนูนะครับ เราสามารถเพิ่มทางลัด ได้สะดวกนะครับ เช่นการแคปหน้าจอต่างๆนะครับ ไปแก้ไขที่ส่วนควบคุมนะครับ ไปที่ส่วนควบคุมที่เมนูด้านบนนะครับ เลือกแก้ไขตัวควบคุมนะครับ ก็เจอหน้านี้นะครับ จากนั้นเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่เครื่องหมายบวกนะครับ เพิ่มไปยังส่วนควบคุมหรือว่า เพิ่มไปยังแถบเมนูก็ได้นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มมาที่ ตัวแถบเมนูนะครับ เห็นไหมครับเครื่องเลขเข้ามาอยู่หน้า แถบตัว แถบเมนูนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็สามารถใช้งานเครื่องคิดเลขได้สะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องเกะกะในพื้นที่ด้านล่างตัวด็อกก็ได้นะครับ ให้คลิกอยู่ที่ตัวแถบเมนูด้านบนก็สะดวกดีเรียกใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ MacBook นะครับ macOS 26 Tahoe ตัวเบต้านะครับ